ไปก็ลำบากใช่ไหมคะไม้เนี่ยค่ะมันทั้งยืดได้ทั้งหดได้คุณผู้ชมค่ะก็ซอกซอยแบบนี้ได้ด้วยนะคะตามที่ที่มันแคบๆแบบ
พยายามขยับเดินไปเดินมาหน่อย เดี๋ยวเปิดไฟให้สว่าง ถ่ายคลิปให้คนให้ลูกหลานดูว่า ดีขึ้นแล้วนะ
เข้าได้ทุกช่องแบบนี้
บอกตอนนี้อาการดีขึ้นมากดีขึ้นมาอีก แล้ววันวันจันทร์ ลูกหลานไม่ต้องห่วง ตอนนี้แม่ศรีสุขสู้อีกครั้งนึงแล้วครับ นี่เขาไม่ได้ไม่ได้บังคับนะเดินเอง อามาเดินเอง
ก็ไม่ต้องเอามือไปขยี้แล้วไง
ไม่ไม่ได้บอกให้เขาเดิน
แล้วก็จุ่มลงไปในถังซักได้เลย
เขาก็พยายามขยับเขาก็สู้อ่ะเขาก็อยากอยู่นานๆอยู่ทุกคนนานๆ
เบลอแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ป่ะเนี่ยอยากอยู่นานๆแล้วมาต้องสู้แข็งแรงแข็งแรง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะนั่งแล้วมา
ก็มารีดน้ำตรงนี้
เดี๋ยวไงขยับให้อ่ะ
กัน
อ่านั่ง
โอ้ย
ปัญหาแบบนี้น่าจะเป็นทุกบ้านค่ะ
ในเก้าอี้
นั่งยกขา
น้องหมาน้องแมวเนี่ยทั้งผมเราก็
ยกขาเตะข้างหน้า
บางคนไม่อยากกวาดก็
เอาเก้าอี้มาทำอะไร จะจะวางขา อ่ะ ยกขาขึ้นมาสิบครั้งก็แล้วกันอ่ะยกขึ้นมา ยก นั่งดีๆ
อืม
อ่ายกขาขึ้นมาวาง
อืม
อ่ะ ยกไหวไหม
เออไหว
หนึ่งอ่ะเอาวางไปใหม่เอาวางกับพื้นใหม่
ขาวาง โอ้ย
ไม่ถนัดใช่ไหมเดี๋ยวขยับหมอนให้
เอาเอา
ฮะ
ไป
อ่ะวางวาง เอาขาวาง หนึ่งครั้งละอ่ะยกขึ้นมาอีกครั้ง สองอ่า เตะแบบเตะอ่ะสามเออนั่นแหละ
อืม
แบบเตะไอ้ ยกขึ้นมาอีก ยกขา
เอาอันนี้มาเสีย
ฮะ
อันนี้มาหาอันนี้
เอาเอาไหนมาวาง เอามาแทนนี่อ่ะ โอ้ยนั่นยิ่งสูง ยิ่งสูง ไหวอ่ะ
อืม
ไม่ไม่ดีมั้ง อ๋อจะลุกขึ้นเดินมามาขึ้นมาอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
อึ๊บอืม
อืม
อ่าลุกขึ้นเดินขยับไปขยับมาดี เดี๋ยวจะให้หงีลุกนั่งตรงเนี้ย สิบที นั่งเก้าอี้เนี่ย
อันนี้ก็ได้
อ่ะ
แล้วเอาจริงๆเวลาไปใช้งานนะคะ
เดินมา
ใช้ได้ทั้งสามระดับนะไม้แบบ
เดินมาแล้วไปจับเก้าอี้
กลางหรือว่าเป็นไม้แบบขนาดสั้นๆแบบนี้
จับโต๊ะตัวนี้
อืม
เหมือนไม้มือ
จับตรงเนี้ยเนี่ยโต๊ะตรงเนี้ย
ปกติเวลาจะถู
อืม
แล้วเดี๋ยวไงจะหงีลุกนั่งสิบที
ผ้าขี้ริ้วหรือว่าเป็นผ้าที่แบบเฉพาะกระจกเลย
เอามือเอามือแตะโต๊ะ
ต้องแยกไว้ใช่ไหมคะอันนี้
มือแตะ
ก็มีผ้าไมโครไฟเบอร์เผื่อมาให้แยกไว้เนาะ
แตะไว้ยังอ่าปล่อยมือปล่อยมือข้างนี้
อืม
สั้นๆมันจะได้ถนัดมือแบบนี้
สายตูดหน่อยนะ
เก้าอี้แล้วค่ะเห็นไหมมันเอื้อมได้
จะได้ตรงตรง
รูดถูถูไปนะคะแล้วก็ไม่ต้องเลอะมือด้วยเห็นไหมเสร็จแล้ว
ขยิงขาหน่อย หนึ่ง อ่ะขยิงอีกสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค้างไว้เลยยกละค้างไว้ เก้าอ่ะ สิบอ่าโอเค อ่ะสิบเอ็ดอ่ะโหอันนี้ยกสูงจัง งมตัวมาสิบเอ็ดโอ้โห
พอพอแล้ว
พอแล้วไงสิบสองเอ้า ใช้ได้ยกขาอ่ะ
ยาปรับผ้านุ่มดาวนี่
อ่ะโน้มตัวข้างหน้ายกขาขยิง อ่ะขยิงขาเออนั่นแหละ อืม ขยิง สูงสูงอ่าอย่างนั้นแหละ อ่าแค่ละ เขาบอกว่าหนึ่งขยิงให้ได้ฮะร้อยทีได้ยิ่งดี
นี่จะถึง
อืมเดี๋ยวดีมากขยิงไปเรื่อยๆอ่ะนั่งลง
แล้วตอนนี้น้องชาย
นั่ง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 ลุก
ลู่ไห่
นั่งลุก
มารับคุณที่เนี่ยค่ะ
อ๋ออ๋อ
อ่ะคราวนี้ลุกขึ้นยืน
กูไม่อยากกลับ
ลุกลุกนั่งยืนละคราวนี้
อากาศที่นี่เย็น ถ้าคุณยังไม่อยาก
อ่าลุกขึ้นมา
ก็
เออ
ใส่
หนึ่งนั่นแหละเก่งมากอืมเยี่ยมเดี๋ยว อืม ลุกนั่ง นั่งเนี่ย นั่งลงนั่งมาเลย
อากาศเย็นแค่นี้
เออ
อ่า
ไม่ถึงตายหรอก
อ่ะ
บ๊ายบาย
อืม
ฉันไม่อยากนั่งรออยู่ในรถเฉยๆนี่คะ
ลุกนั่ง หนึ่งครั้งแล้ว ดูได้ได้กี่ที ลุกขึ้นมายืนใหม่
ต้องกอดไหม
ต้องเกาะดิ
ดูคุณสนิทสนมกับนางแบบนั่นจังนะคะ
อ่าสองนั่นแหละ นั่ง
แอนนาเหรอ เขาเป็นแฟนกับพอ นี่คุณอย่าบอกนะว่าคุณหึงหวงอะ
ก็ฉันควรมีสิทธิ์ไม่ใช่เหรอคะ
คุณก็รู้ว่าผมมีเพื่อนๆนางแบบอยู่หลายคน
ค่ะ ฉันรู้
ตอนนี้
อ่ะสองทีแล้วลูกเอก
ก็ได้ทุกอย่างที่คุณต้องการแล้วนี่ ถ้าแต่งงานกับผม
อ้าวสามทีอ่าเก่งมาก
นายหญิงของเจ็ดแคสเซิล
ลุกขึ้นมายืนแล้วเขย่งขาด้วยเลย
เพราะฉะนั้น อย่าเรียกร้อง
สี่เขย่งขาหนึ่งที อ่านั่นแหละ ใช่แล้วก็นั่งลง
ที่ท้อ ก็ไม่เคยถอย กี่วันที่คอย
อ่าลุกต่อดูหนังอยู่เนี่ย
เขาให้แต่ในสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ
ห้าเขย่งขา เขย่งขาเอองั้นแหละใช้ได้ พอมึงห้าทีพอวันนี้ยังไม่ต้องเอาเยอะ ดีไหม เดี๋ยวเอารถเข็นให้เดี๋ยวรอเดี๋ยว อ่ะรถเข็นมาแล้วจะเอาไงอ่ะ
เรื่องนี้มีคนรู้อยู่ไม่กี่คนนะคะและหนูก็กำชับทุกคนแล้วว่าต้องปิดเป็นความลับ
เอานั่งเอานอน
ก็นั่งรถเข็นไปนั่งไง
เหมือนกันว่าทำไมยังไม่ทันข้ามวันเรื่องก็รู้ไปถึงโทนี่แล้ว
ไม่ต้อง
อืม
กูไปเอง
เป็นความผิดผมเอง
รู้แล้วไปเองสู้ชิบหาย
เป็นมา
อ่ะ
ขาดสนุกตอนนี้
อืม
ใหม่อย่าลืมกินน้ำเห็ดหลินจือนะเดี๋ยวตอนเย็นเจ้านายมาว่าอีก
เอ็มม่าทำงานกับเรามานานนะ รู้อะไรควรไม่ควร น้องไม่น่าใช่เอ็มม่า
กินละ
กินหมดแล้วมึงเอ้ยเดี๋ยวดู
อะไร ในจางนั่นน่ะ
กินละ
เรายังไม่ยังไม่กิน
มีสายอยู่ในบริษัทเราแน่เลยค่ะ
อ้าวยังไม่กินอ่ะ
แล้วสายของเราในเจแคสเซิลใครคะ
อืม
สายเสยอะไรกับเจ๊แคท
แต่ผมให้เอาน้ำ
มีแต่พวกพนักงาน
อันนี้ก็อันนี้จะละลายเสมหะอันนี้แก้วเนี้ย
สายต่างๆในเจแคสเซิล มาให้แต่เขาก็ส่งหนังสือ
อันนี้ก็เห็ดหลินจือ
เออ
เท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ได้มีความลับอะไร
อ่า
อืม
กับเจแคสเซิลสักหน่อย
นั่งโอ้เก่งมากใช้ได้
เออ
ไส้ศึกของนายจางในบริษัทเราดีละ
เรื่องนี้ไม่ต้องไปบอกค่อยๆหาตัวเลย